สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อนะครับ จะมาแนะนำนะครับ วิธีการสร้างแบบทดสอบของเรานะครับ ให้อยู่ในรูปแบบของคลิปวิดีโอนะครับ มีวิธีการทำอย่างไรนะครับ ผมจะใช้โปรแกรม PowerPoint นี่แหละนะครับ ในการออกแบบนะครับข้อสอบขึ้นมานะครับ โดยในสไลด์แรกนะครับ ก็จะทำเป็นคำชี้แจงนะครับ เป็นหน้าแรกขึ้นมานะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ข้อสอบมีทั้งหมด 5 ข้อ 5 คะแนนนะครับ ให้นักเรียนอ่านคำถามแต่ละข้อให้ละเอียดนะครับ ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียวนะครับ อันนี้จะเป็นคำชี้แจงนะครับ แล้วก็จะเอาคลิปนี้เป็นแบบทดสอบนะครับคล้ายหน่วยที่ 1 อย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาเริ่มออกแบบสไลด์ที่2นะครับ พอสไลด์ที่2เนี่ยเราก็ใส่คำถามข้อที่ 1 ลงไปนะครับ จากนั้นนะครับก็เป็นคำถามแล้วก็ตัวเลือกกขคงอย่างเงี้ยนะครับคำถามอาจจะเป็นรูปภาพคำตอบอาจจะเป็นรูปภาพก็แล้วแต่การออกแบบนะครับ แล้วแต่การดีไซน์แบบทดสอบของเรานะครับ จากนั้นก็โคลนนิ่งข้อที่1นะครับไปเป็นข้อที่2นะครับ เปลี่ยนโจทย์เปลี่ยนตัวเลือกนะครับ โคลนนิ่งไปเป็นข้อที่ 3 เปลี่ยนโจทย์เปลี่ยนตัวเลือกนะครับ โคลนนิ่งเป็นข้อที่4นะครับ เปลี่ยนโจทย์เปลี่ยนตัวเลือกครับข้อ 5 ไปเรื่อยๆนะครับ เรามี 5 ข้อ 10 ข้อ 20 ข้อ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วแต่ว่าคุณครูจะให้ทำอะไรนะครับ เป็นกิจกรรมแบบไหนนะครับ จากนั้นนะครับสไลด์สุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นสไลด์แจ้งว่าหมดเวลาสอบแล้วนะครับ เมื่อนักเรียนทำแบบทดสอบเสร็จนะครับให้กดปุ่มส่งด้วยนะครับ ขอให้โชคดีในการสอบทุกคนนะครับ หมายความว่าเมื่อนะครับทำตรงนี้ออกเป็นวิดีโอแล้วนะครับ ก็จะนำวิดีโอนี้นะครับ ไปสร้างเป็นแบบข้อสอบนะครับใน Google Form อีกทีหนึ่งนะครับ แต่ตัวนี้มันจะเป็นตัวข้อสอบที่เป็นอยู่ในรูปแบบของคลิปวิดีโอนั่นเองนะครับ เมื่อเราออกแบบแบบนี้เสร็จนะครับ เราก็ไปตั้งค่าก่อนที่จะส่งออกเป็นวิดีโอนะครับ ผมก็จะมาที่นะครับเมนูการเปลี่ยนนะครับ ก็คือการเปลี่ยนสไลด์นะครับ ปกติแล้วการเปลี่ยนสไลด์ตรงนี้มันก็จะขึ้นคำว่าไม่มีนะครับ ก็คือพอหมดสไลด์นี้ก็จะเปลี่ยนสไลด์ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ในที่นี้ผมจะให้มันเปลี่ยนแบบเลือนนะครับ ก็คือ fade นะครับ ก็จะคลิกลงไปที่ fade ก่อนนะครับ มันก็จะโชว์ตัวอย่างแป๊บนึงนะครับ หรือมาคลิกตัวนี้ก็ได้นะครับดูตัวอย่าง ครับรูปดาวตรงนี้นะครับ ก็จะโชว์ตัวอย่างนะครับ ทีนี้นะครับพอเราเลือกรูปแบบการเปลี่ยนเสร็จนะครับ เราก็มาตั้งค่าฝั่งขวามือนะครับ ระยะเวลานะครับ เมื่อคลิกตอนนี้ผมจะไม่ให้เมื่อคลิกก็คือจะให้มันเปลี่ยนอัตโนมัตินะครับ เพราะฉะนั้น เอาเครื่องหมายถูกนะครับ ตรงช่องสี่เหลี่ยมเมื่อคลิกออกไปครับ คลิกนะครับให้มันหายไป จากนั้นให้ติ๊กลงไปที่หลังแทนแบบนี้นะครับ จากนั้นระบุเวลานะครับ ระบุเวลานะครับ ผมก็จะครับคลิกตรงนี้ครับ ระบุเวลานะครับ สมมติว่าผมจะให้นะครับ 05 นะครับ 05 วินาทีนะครับ ให้เปลี่ยนสไลด์นะครับ จากนั้นนะครับผมก็นะครับคลิกตรงนี้ครับ นำไปใช้กับทั้งหมดนะครับ คลิกลงไปครับ หมายความว่าทุกสไลด์นะครับ มันก็จะได้ค่าแบบเดียวกันนะครับ ก็คือไม่มีการคลิกเมาส์นะครับ แต่หลัง 5 วินาทีนะครับ จะเปลี่ยนสไลด์ไปเรื่อยๆ อย่างนี้นะครับ เมื่อเรากำหนดค่าแบบนี้เสร็จนะครับ เราก็รันทดสอบดูก่อนนะครับ โดยการคลิกตรงนี้นะครับ การนำเสนอสไลด์นะครับ พอเปิดขึ้นมานะครับ สไลด์แรกนะครับ พอครบ 5 วินาทีนะครับ สไลด์นี้ก็จะเปลี่ยนนะครับ อัตโนมัติแบบนี้นะครับ นักเรียนก็เริ่มนะครับเริ่มอ่านโจทย์ข้อที่1นะครับ แล้วก็พิจารณาว่านะครับคำตอบไหนถูกผิด มันก็จะมาเลื่อนไปข้อที่2นะครับ วิดีโอก็จะค่อยๆเคลื่อนไปทีละข้อทีละข้อแบบนี้ครับ เปลี่ยนไปข้อที่ 3 อย่างเงี้ยนะครับ ส่วนการจับเวลานะครับ จะให้เร็วหรือช้าก็ไปเปลี่ยนตัวเลขเอา อันนี้สาธิตที่ 5 วินาทีนะครับ นักเรียนก็อ่านโจทย์นะครับ แต่พอมันเป็นวิดีโอแล้วจริงๆ นักเรียนสามารถที่จะหยุดนะครับ หยุดดูคำถามก่อนนะครับ แล้วก็ play คำถามข้อต่อไปก็ได้ครับ ถ้าไม่หยุดนะครับ มันก็จะไปของมันเรื่อยๆ แบบนี้จนจบนะครับ มันก็จะกลายเป็นคลิปวิดีโอ1คลิปนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราทดสอบเสร็จนะครับ ก็หยุดการนำเสนอไปครับ ทีนี้เราจะทำเป็นวิดีโอทำอย่างไรนะครับ เราก็มาที่เมนูไฟล์นะครับ มาที่เมนูไฟล์นะครับ แล้วก็เลือกเมนูที่ชื่อว่าส่งออกนะครับ คลิกไปที่ส่งออกนะครับ จากนั้นนะครับก็จะมีเมนูให้เราเลือกคือสร้างวิดีโอครับ ให้เราคลิกไปที่สร้างวิดีโอครับ จากนั้นขนาดไฟล์นะครับ ในที่นี้ผมจะใช้เป็น Full HD นะครับ 1920 คูณ 1080 คือความละเอียดนะครับสูงสุดเลยนะครับ จากนั้นนะครับ คลิกไปที่สร้างวิดีโอเลยนะครับจำนวนวินาทีที่ใช้ในแต่ละสไลด์นะครับ ก็ตามที่เราตั้งก็คือ 5 วินาทีนะครับ คลิกไปที่สร้างวิดีโอครับ จากนั้นนะครับเลือกว่าจะเก็บไว้ที่ไหนนะครับ การทำแบบทดสอบวิดีโอนะครับ ผมจะเซฟไว้ที่เดสก์ท็อปนะครับ กดบันทึกครับ พอเรากดบันทึกสังเกตด้านล่างนะครับกำลังสร้างวิดีโอนะครับ เป็นนามสกุล .mp4 หรือ mp4 นะครับ ให้เรารอให้แถบนี้นะครับ มันเต็ม 100% ก่อนครับ เดี๋ยวมันจะปิดไปเองนะครับ ช่วงนี้เราอย่าเพิ่งไปปิดสไลด์นะครับ ปล่อยให้โปรแกรมมัน render นะครับ ส่งออกเป็นวิดีโอให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เดี๋ยวเราสักครู่ครับ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ เมื่อนะครับทำการ render นะครับ เรียบร้อยหายไปแล้วนะครับ ก็แสดงว่าเสร็จเรียบร้อย เราก็ไปเปิดดูนะครับไปเปิดดูต้นฉบับเรานะครับ ชื่อวิดีโอนะครับ เมื่อกี้ผมเซฟไว้ที่เดสก์ท็อปนะครับ อยู่ที่ไหนเอ่ยครับ refresh นิดนึง Refresh แล้ว วิดีโอไปอยู่ไหน อ๋อเจอแล้วนะครับ การทำแบบทดสอบนะครับแบบวิดีโอนะครับ เราก็ดับเบิลคลิกชมตัวอย่างวิดีโอของเรา นี้เป็นวิดีโอแล้วนะครับ มันก็จะเล่นของมันไปนะครับ พอครบ 5 วินาทีนะครับ ก็จะเริ่มเข้าสอบนะครับข้อที่1นะครับนักเรียนก็จะเห็นข้อสอบถามว่าอะไรต้องตอบว่าอะไรนะครับ หรือมีคำสั่งให้ทำอะไรในข้อนั้นนะครับ ข้อ2นะครับแบบนี้ก็ไปเรื่อยๆ จนจบคลิปวิดีโอนะครับ นี้เราได้คลิปวิดีโอการสอนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวในคลิปต่อไปนะครับ จะมาแนะนำว่าเมื่อได้คลิปวิดีโอการสอนแล้วเราจะเอาไปใช้สอบอย่างไรใน Google Form นะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูกันในคลิปต่อไปก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ